จากประสบการณ์ผมเองนี่แหละที่ผมพบว่า องค์กรต่างๆเนี่ยเรามีการใช้ คำ ที่สื่อไปถึงเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ยออกมาหลากหลายเยอะมากมายนะครับบางทีเราก็ใช้คำว่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแต่วงเล็บว่า Privacy Policy นะครับบางทีเราก็เรียกว่า ประกาศ นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็วงเล็บว่า Privacy Policy นี่แหละนะครับบางทีเราก็เขียนไปเลยว่าเป็นประกาศความเป็นส่วนตัว Privacy Notice อย่างเงี้ย มันก็เลยน่าจะต้องมาคุยกันให้ชัดเจนว่า ไอ้ตัว Privacy Notice กับ Privacy Policy เนี่ยมันใช้เหมือนหรือต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะขอเวลาสั้นๆนะครับในการที่จะคุยถึงเรื่องของ Privacy Policy กับ Privacy Notice นะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย pdpa ของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะฮะ ในมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยบอกไว้ชัดเลยนะครับว่า เราจะต้องแจ้ง การใช้การเก็บรวบรวมการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ทราบ ตามสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่เขามีสิทธิ์ซึ่งจะได้รับแจ้งการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลจากคนที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจหรือว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล และตามกฎหมายเนี่ย ก็พูดไว้ว่า ให้แจ้ง ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบนะครับ เราจะคุ้นชินกับคำอยู่สองคำนะครับขอใช้คำภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับคำแรกคือประกาศความเป็นส่วนตัว หรือจะเรียกว่าประกาศคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้นะครับเราเรียกว่า Privacy Notice นะครับแปลมันตรงตัวเลยก็แล้วกันคือประกาศความเป็นส่วนตัว กับคำที่สองคือนโยบายความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Policy บางทีบางองค์กรก็เรียกว่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเอามันตรงตรงตัวเลยก็แล้วกันอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือใช้คำว่านโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับใน อี พี นี้ก็จะใช้สองคำหลักเลยก็คือ ประกาศความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Notice กับนโยบายความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Policy นะครับเวลาที่ไปเป็นวิทยากรไปสอนให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยผมก็จะใช้คำสองคำนี้แต่ว่าในองค์กรของท่านเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องทำเนี่ยท่านจะเรียก Privacy Policy ว่านโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ไม่มีปัญหาครับแต่จะสังเกตเห็นว่าไอ้คำแปลมันควรจะต้อง แปลได้ตรงตรงไปตรงมาระหว่างคำภาษาไทยภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เอาตัวแรกก่อนนะไอ้ประกาศความเป็นส่วนตัวหรือว่า Privacy Notice เนี่ย มันเป็นเอกสาร ที่เราแจ้งให้สาธารณชนทราบ สาธารณชนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของเราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มพนักงานชัวร์ กลุ่มที่สองคือกลุ่มลูกค้าแน่นอน กลุ่มที่สามคือกลุ่มคู่ค้า อาจจะเป็นผู้รับจ้าง อาจจะเป็นผู้รับเหมา อาจจะเป็นผู้รับเหมาช่วง อาจจะเป็น vendor อาจจะเป็นซัพพลายเออร์ก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ลูกค้าเรานะครับ อ่ะ ไอ้ Privacy Notice เนี่ย ถ้าจะดูชัดๆตามกฎหมายตามมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ย ก็จะใช้คำเดียวกัน เพราะว่าคำว่าประกาศกับ คำที่อยู่ในตัวบทนะที่เป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า notice ชัดเจนมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัว privacy notice จึงเป็นเอกสารที่จะต้องทำ เพื่อแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยมุ่งที่จะอธิบายวิธีการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลจะดำเนินการอย่างไร ตลอดจนถึงการมีมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเขาอย่างไรบ้าง แต่มีรายละเอียดอะไรต่างๆที่ต้อง แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเยอะแยะมากมายนะครับ เราทำ privacy policy โดยเหตุผลอะไรครับ คำตอบก็คือ โดยมุ่งให้เกิดความโปร่งใสในการ จัดเก็บรวบรวมในการใช้การเปิดเผยข้อมูลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นแหละก็ธรรมดา คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วล่ะครับว่าเออคุณได้รับข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปแล้วอ่ะของดิฉันของผมไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณจะจัดการกับข้อมูลแบบนั้นน่ะมันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราให้คุณไปหรือเปล่า ถ้าคุณใช้นอกวัตถุประสงค์เราจะรู้ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าข้อมูลของเรารั่วไหลไปเนี่ยคุณจะมีวิธีการจัดการยังไงไม่ให้มันรั่วไหล หรือถ้าเกิดรั่วไหลไปจริงๆเพราะคุณโดนแฮ็ก มันโดนแฮ็กจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วคุณจะต้องเยียวยารับผิดชอบกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องไปบอก ไว้ในประกาศความเป็นส่วนตัวนะครับ อับอีกอันนึงก็คือว่า ไอ้ประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันเป็นข้อที่กฎหมายกำหนดให้ทำชัดเจนเลยนะฮะว่ากฎหมายกำหนดให้ทำนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำก็ไม่ได้ เอาชัดๆเลยก็คือนโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ว่าบังคับให้ทำนะแต่ประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยบังคับให้ทำอันเนี้ยผมเห็นพ้องกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเลยนะครับที่บอกว่า privacy notice ต่างหากที่กฎหมายให้ทำส่วน privacy policy เนี่ยมันใช้ในอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเดี๋ยวคุยให้ฟังว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับนั่นคือโจทย์ที่เรามาคุยกันในวันนี้ให้ชัดเจนนะครับ ประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่ต้อง แจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาขยายความกันอีกทีนะครับ อี พี นี้ก็จะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับมันเหมือนกับประกาศความเป็นส่วนตัวยังไงมันเหมือนกันที่ว่ามันมักจะครอบคลุมหัวข้อและเนื้อหาในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันเช่น สถานที่ติดต่อของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือมีการส่งต่อข้อมูลไปให้กับ ผู้ประมวลผลข้อมูลหรือไม่นะครับ มีการนำมาใช้ในวัตถุประสงค์อะไร สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเข้าถึงข้อมูลหรือว่าขอใช้สิทธิ์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้อย่างไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น นโยบายความเป็นส่วนตัวหรือว่าประกาศความเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันจะมุ่งไปที่การแจ้งให้สาธารณชน สาม กลุ่มได้ทราบ ดังนั้นในหลาย ๆ องค์กรอย่างเช่น ซี พี เอฟ World เนี่ยเขาจะชัดเจนเลยครับว่าเขาจะทำ Privacy Notice เนี่ยแยกออกไปสำหรับกลุ่มที่เป็นคู่ค้า แยกออกไปสำหรับกลุ่มที่เป็นลูกค้า แล้วก็กลุ่มที่เป็นบุคลากรหรือพนักงานขององค์กรนั่นเองนะครับ ส่วนว่านโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะโฟกัสไปที่ต้องบอกว่าเอาให้ชัดเจนเลยนะครับ คือใช้ในองค์กร เพื่ออธิบายภาระหน้าที่และแนวทางปฏิบัติขององค์กร ที่จะปฏิบัติให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของกฎหมาย pdpa มีข้อกำหนดเรื่องอะไร นะครับที่จะต้องทำตามกฎหมาย pdpa บ้างเนี่ยเราก็จะเขียนเรื่องแบบนั้นให้ครอบคลุม ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะ เวลาเราดูกฎหมาย pdpa เนี่ยเราจะต้องไปดูว่าเออตกลงแล้วกฎหมาย pdpa ให้เราทำอะไร นะครับไอ้สิ่งต่างๆที่เราให้ทำ ไอ้สิ่งต่างๆที่เราจะต้องทำเพื่อ comply กับกฎหมายนั่นแหละครับ คือเนื้อหาสาระที่เราจะนำมาเขียนกับ privacy policy นะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะฮะ และแน่นอนครับ ในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะองค์กรชั้นนำหลาย ๆ แห่งเลยไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับ เขาก็จะชัดเจนเลยคือแยกแยะว่า ถ้าเป็นประกาศความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy notice เนี่ย ก็จะใช้สำหรับการ inform หรือการแจ้งให้กับ data subject ได้ จะสามารถปรับแก้ได้ตลอดเวลา แล้วก็มีการปรับแก้เรื่องอะไรก็แจ้งให้ data subject ทราบนะครับ ส่วนจะแจ้งอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที ส่วนถ้าเป็น privacy policy เนี่ยจะแจ้งให้กับบุคลากรภายในองค์กรทราบเท่านั้น สามารถปรับแก้ได้แหละ แล้วจะบอกอะไรล่ะ ก็จะบอกวัตถุประสงค์ จะบอกข้อมูลที่รวบรวมไว้ จะบอกแนวปฏิบัติที่เราจะต้องไปปฏิบัติกับ data subject ย้ำนะครับว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดให้ทำ policy แต่เขียนไว้ว่าให้แจ้ง หรือทำ notice ไปยังเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าจะเอาให้เป๊ะๆตามกฎหมายเลยนะครับ คือจะต้องทำ privacy notice ส่วนถ้าจะต้องทำ privacy policy เนี่ย ก็คือทำใช้ภายในองค์กรของเรามันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่มาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยจะเขียนไว้เรื่อง notice นะครับ เราใช้ policy ในองค์กร แต่เราใช้ notice กับสาธารณชน บุคคล สาม กลุ่มอย่างที่ว่าไปนะครับ เราใช้ privacy policy เพื่อแจ้งเรื่องอย่างกว้าง โดยมุ่งที่จะอธิบายหน้าที่แนวทางปฏิบัติขององค์กร เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย pdpa เนี่ยมุ่งให้พนักงานได้ทราบ ส่วน เวลาเราทำ privacy policy เราทำฉบับเดียวนะ แต่เวลาเราแจ้งสาธารณชนโดยใช้ privacy notice เนี่ย เราจะใช้หลายฉบับก็แยกกันไป อย่างที่ว่านั่นเองนะฮะ นี่คือส่วนที่จะต้องทำความเข้าใจแยกแยะกันให้ชัดเจนนะครับ แนะนำว่าให้เดินตามแนวนี้ก็แล้วกันเวลาที่เราทำนะครับ อย่างไรก็ดี ถ้าเป็นองค์กรที่ปรึกษาชั้นนำหลายๆ องค์กรเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเออเราเริ่มต้นทำที่นโยบายความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Policy ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำ Privacy Notice เพื่อไปแยกในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอันนั้นก็ดีงามครับไม่มีปัญหา ทำ Privacy Policy ประกอบ Privacy Notice ได้ไหมไม่มีปัญหาครับทำ Privacy Notice อย่างเดียวได้ไหมไม่มีปัญหาครับกฎหมายก็บอกให้ต้องทำอยู่แล้วแต่ไม่มั่นใจว่าทำ Privacy Policy อย่างเดียวโดยที่ไม่ทำ Privacy Notice เนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่นะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่สอดคล้องกับกฎหมายนะครับแล้วความเห็นเนี่ยก็จะสอดคล้องกับนักกฎหมายหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าเอ้ย มันต้องทำ Privacy Notice เนี่ยมันจึงจะตรงเป๊ะตามตัวบทนะครับอ่ะตรงนี้ก็ผมเชื่อว่ามันก็จะมีพัฒนาการของความรู้เนาะ เป็นลำดับลำดับไปนะครับซึ่งการพูดมาในวันนี้ก็คือเคลียร์ประเด็นที่เราพูดคุยกันตามกฎหมายก่อนจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นอะไรบางอย่างที่มันถกเถียงกันพอสมควรนะครับแล้วสุดท้ายสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็มาฟันธงออกมาว่ามันเป็นอย่างนี้จำได้ไหมครับเคสนั้นมันก็คือเคสที่บอกว่าตกลงแล้วพนักงานของเราอย่างพนักงาน payroll เนี่ยซึ่งต้องจัดเก็บรวบรวมต้องใช้ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยจะเป็น data processor หรือไม่นักกฎหมายหลายๆท่านทนายความหลายๆท่านเลยนะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้ก็บอกว่าเอ้ยพนักงานของเราอ่ะ มันต้องเป็น data processor ด้วยสิ ดังนั้นในองค์กรเนี่ยตัวองค์กรน่ะนะก็จะเป็น data controller แล้วตัวพนักงานที่รับผิดชอบในการประมวลผลข้อมูลในฟังก์ชันต่างๆก็จะเป็น data processor จนกระทั่งวันหนึ่งนะเมื่อปลายปี สองห้าหกสาม นะถ้าจำ ช่วงเวลาไม่ผิดนะฮะ ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็ประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย Data Controller ก็จะเป็นตัวองค์กรพนักงานก็เป็นตัวแทนขององค์กรก็ทำงานในฐานะที่เป็นตัวแทนขององค์กร นะครับ ส่วน Data Processor เนี่ยก็เป็นคนอื่น หรือเป็นองค์กรอื่นภายนอกที่ Data Controller ว่าจ้างในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลก็อ่ะเคลียร์ตามนั้นก็แล้วกันถึงแม้จะมีข้อถกเถียงกันอยู่บ้างนะครับก็คอยดูว่าตกลงแล้วเนี่ยสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดยคณะกรรมการเนี่ยท่านจะว่าอย่างไรต่อไปนะครับอันที่จริงเนี่ยมันก็จะต้องมีประกาศในเรื่องอะไรต่างๆนะตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับเช่นยกตัวอย่างนะประกาศในเรื่องของเกณฑ์การชั่งน้ำหนักว่าตกลงแล้วสิทธิขั้นพื้นฐานของของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกับ legitimate interest ขององค์กรเนี่ยมันจะมันจะชั่งน้ำหนักกันยังไงมันจึงจะโอเคนะนี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องมากๆเลยที่เราจะต้องรู้นะครับเอาล่ะกลับมาคราวนี้กลับมาตรงที่ว่าใน Privacy Notice เนี่ยจะต้องแจ้งเรื่องอะไรให้กับ Data Subject เขาทราบบ้าง เน้นนะครับว่าอย่าลืมเด็ดขาดในเรื่องของการทำ Privacy Notice นะครับเพราะมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยชัดเจนเรื่องนี้นะฮะ เวลาที่จะแจ้งข้อมูลให้กับ Data Subject เนี่ยแจ้งอยู่หกสิ่งนะครับหกสิ่งต้องจำสักนิดนึงนะฮะ สิ่งแรกเลยก็คือต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมใช้ และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งฐานทางกฎหมายที่ใช้อ้างอิง ฐานที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ฐาน ถ้าใช้ความยินยอมก็ระบุไป ถ้าไม่ใช้ความยินยอมในเรื่องอะไรในธุรกรรมอะไรก็ระบุไปนะครับ อันที่สองครับต้องแจ้งให้ทราบ กรณีที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมาย และผลกระทบหากไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ต้องแจ้งครับ หมายความว่าไงฮะ คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลเพราะกฎหมายกำหนดนะครับ และต้องแจ้งด้วยว่าถ้าไม่ให้แล้ว ตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไร อันนี้ต้องบอกเขาให้ชัดเจนนะ อันที่สามครับต้องบอกว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเก็บรวบรวมไว้ที่ใดแล้วมี retention period หรือระยะเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลยาวนานเพียงใด จะ สอง ปีจะ ห้า ปีจะ สิบ ปีก็ว่าไป ก็อิงตามกรอบเวลาที่กฎหมายหรือมาตรฐานอะไรต่างๆกำหนดไว้ก็แล้วกันนะครับ เช่น มาตรฐานทางบัญชีเนี่ยกำหนดไว้นะครับ หรืออายุความสิทธิเรียกร้องกำหนดไว้อย่างเงี้ย ก็เอาให้ชัดก็แล้วกันนะครับ อันที่สี่ครับข้อมูลที่ต้องแจ้งก็คือประเภทของข้อมูลหรือหน่วยงานที่จะได้รับข้อมูลส่วนบุคคล อันที่ห้าจะต้องแจ้งข้อมูลการติดต่อของ Data Controller หรือว่าตัวแทนหรือว่าของ ดี พี โอ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายก็แจ้งเรื่องสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แปด สิทธินะจะแจ้งถึงการ exercise สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล การขอใช้สิทธิ์ของเขาไปด้วยยิ่งดีงามตามนั้นเลยนะฮะ คือการทำ PrivacyPolicy เนี่ยมันก็อาจจะไม่บอกข้อมูลอย่างนี้หรืออาจจะบอกก็ได้ก็แล้ว แต่ว่าองค์กรเนี่ยจะเขียนมันออกมาอย่างไร อย่างที่บอกไปนะครับ เวลาเขาเขียน PrivacyNotice กับ Privacy Policy เนี่ยเขาจะเขียนมาในลักษณะที่มันไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่จะต้องแยกแยะกันให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย PrivacyPolicy เนี่ยเราใช้สำหรับภายในแจ้งให้พนักงานรู้ บอกแนวปฏิบัติของเรากับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนของ PrivacyNotice เนี่ยเราบอกกับบุคคลภายนอกบอกกับสาธารณชน มันจึงใช้คำว่าประกาศไงครับเรื่องของเรื่องนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจน แล้วก็มันจะได้ไม่เกิดความสับสนตกลงมันต้องทำ policy หรือมันจะต้องทำ notice โดยพื้นฐานแล้วทำ notice ชัดเจนที่สุดครับ